ละครชีวิตรักอีดำตับเป็ดตอนที่ 8 จากความเดิมตอนที่แล้วดำตัดสินใจไปทำงานที่ฮอลลีวูดกลายเป็นนางแบบและดาราชื่อก้องโลกชนิดที่ใครเห็นก็ชื่นชม หญิงสาวมีรายได้ปีหนึ่ง มากกว่า1 ล้านเหรียญ ดำจึงไม่ค่อยมีเวลามาเจอกับเลอสันทำให้เขาน้อยอกน้อยใจไม่ยอมรับสายทำให้ดำร้อนใจ เอ๊ะ ทำไมไม่รับสายนะ หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เอ๊ะ ว่าแล้วดำก็ยกเลิกงานโชว์ตัวทั้งหมดเพื่อเดินทางมาหาเลอสันที่ประเทศไทยเพราะร้อนใจ กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่มาเจอรังสรรค์กับงามตาที่กำลังสวีทหวานกันอยู่ พี่เลอไม่อยู่หรอกดำเขาบอกว่าเขาอกหัก เลยไปเลียแผลใจที่ญี่ปุ่น อกหัก อกหักจากใคร เธอไง ก็เธอเอาแต่ทำงาน ปีนึงแล้วนะที่เธอไม่ได้กลับมาประเทศไทยเลย เขาก็ต้องงอนเป็นธรรมดา อะไรกันก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไปทำงานฉันไม่ได้ไปเที่ยวกับใครสักหน่อย ก็นั่นแหละทำงานหรือไม่ทำงานผู้ชายเขาก็น้อยใจเป็น โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้คุณเลอสันเนี่ยถึงกับไม่รับโทรศัพท์เลยไอ้เราหรือก็เป็นห่วงแทบตายกลัวจะเกิดอุบัติเหตุยกเลิกงานทั้งหมดเพื่อมาที่นี่เลยนะ รีบไปนะพี่ดำไปง้อเขาซะถ้าเกิดพี่เลอเปลี่ยนใจจะหาว่างามไม่เตือน ก็ได้ก็ได้พี่ไปตอนนี้ก็ได้ ดำว่าแล้วก็รีบร้อนไปหาเลอสันที่ญี่ปุ่น เธอรู้ที่อยู่ของเขาจากรังสรรค์พอมาถึงก็เห็นว่าเขากำลังยืนเหม่ออยู่ที่สะพาน ดำจึงรีบสาวเท้าเข้าไปหาและต่อว่า หนีมาทำไมคะกว่าจะหากันเจอมันเหนื่อยนะ ก็เธอมันใจร้ายไม่ยอมมาหาฉันสักที โทรไปก็รับบ้างไม่รับบ้างจะไม่ให้ฉันน้อยใจได้ยังไง ก็ฉันงานยุ่งมากนี่คะคุณก็เห็นนี่ว่ามีถ่ายหนังตลอดเลย ก็ฉันคิดถึงเธอถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เธอก็ไม่ยกเลิกงานแล้วก็ไม่มาหาฉัน วันๆเอาแต่ทำงานถ้ารู้ว่าดังแล้วเป็นแบบนี้ฉันไม่ให้เธอไปหรอก โธ่ก็ฉันทำงานเพื่อจะได้มีเงินมาดูแลป้าดูแลทุกคนไงคะ ฉันเลี้ยงเธอกับป้าได้ไม่เห็นจะต้องทำงานหนักขนาดนี้เลย ฉันไม่ได้จะเอามาแค่เลี้ยงป้านี่คะ ฉันจะเปิดมูลนิธิ มูลนิธิเหรอ มูลนิธิอะไร ใช่ค่ะ มูลนิธิรักกันไม่บูลลี่ เป็นมูลนิธิที่จะคอยช่วยเหลือคนที่ถูกเพื่อน ถูกใครต่อใครบูลลี่ว่าไม่สวย ดำ ฟันเหยินขาเป๋อะไรก็ตาม โครงการของฉันจะเปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น ทำยังไง จะพาเขาไปศัลยกรรมเหรอ ไม่ใช่ค่ะ มูลนิธิของฉันเราจะไม่มองกันที่ภายนอก แต่จะพัฒนาศักยภาพของทุกคนให้โดดเด่น ค้นหาว่าพวกเขาเก่งด้านไหน แล้วฉันนี่แหละจะเป็นแม่ดัน ดันพวกเขาเอง โอ้โห เธอคิดได้ยังไงอะดำ ฉันเคยโดนบูลลี่เรื่องดำมาทั้งชีวิตนี่คะ ฉันเข้าใจจิตใจของทุกคนดี ฝากบอกสำหรับใครที่ถูกบูลลี่นะคะว่าอย่าไปท้อ อย่าไปสนใจ เราทุกคนมีจุดเด่นของตัวเอง หามันให้เจอนะคะ ดำบอกยิ้มยิ้ม เลอสันเองก็รู้สึกว่าเขารักคนไม่ผิดเลยจริงๆ หลังจากนั้นไม่นาน มูลนิธิของดำก็ได้รับการตอบรับดีมาก เด็กๆในความดูแลของเธอ แม้ว่าจะโดนบูลลี่ต่างๆนานา แต่พวกเขาล้วนเก่งคนละแบบ บางคนเขียนนิยายได้ บางคนร้องเพลงเพราะ บางคนมีความสามารถในด้านการละคร ทำอาหารเก่ง ดำจึงช่วยส่งเสริมพวกเขาจนมีงานทำและมีชื่อเสียง หลังจากนั้น ดำก็แต่งงานกับเลอสัน หญิงสาวสวยเฉิดฉายแบบฉบับของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสวยเหมือนใคร เธอเคียงคู่มากับเขา เลอสันมีความสุขมาก ใครจะมองเจ้าสาวเขายังไงเขาไม่สน เขารู้แต่ว่าสำหรับตัวเขาแล้ว ดำสวยที่สุด ฉันมีความสุขมากรู้ไหม รู้ค่ะ ก็คุณน่ะยิ้มทั้งปากทั้งตาเลย เธอล่ะ มีความสุขไหมที่ได้แต่งงานกับฉัน มีสิคะ ฉันตั้งใจว่าจะรับเล่นหนังอีกเรื่องเดียว จะเอาเวลามาดูแลคุณบ้าง เป็นความคิดที่ดี เราจะมีลูกกันหลายๆคนเลยนะ ได้ค่ะ ดำพยักหน้ารับเขินๆ แล้วหลังจากแต่งงานไม่นาน เธอก็ตั้งท้อง ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน1คน เด็กหญิงผิวคล้ำเหมือนแม่ แต่เธอจะไม่ปล่อยให้ลูกโดนล้อเหมือนตัวเอง เธอจะสร้างภูมิให้ลูกเข้มแข็ง และสร้างจุดเด่นของตัวเองมาให้ได้ สวัสดีค่ะพี่ดำ วันนี้งามมาเยี่ยม งามตา คิดถึงจัง คิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้โห ไม่มาไม่กี่วัน นิกกี้โตขึ้นเป็นกองเลยนะคะ สวยเหมือนแม่ไม่มีผิดเลย ร้องเก่งมากเลยยายคนเนี้ย โตขึ้น พี่ว่าจะให้ไปร้องโอเปร่า ดีค่ะ ท้าทางจะอนาคตไกลอ๋อที่งามมาวันนี้ นอกจากจะมาเยี่ยมละ งามมาแจกการ์ดด้วยนะคะ จะแต่งงานแล้วเหรอ ดีใจด้วย พี่ดีใจที่สุดเลย คุณรังสรรค์เขาคงจะดีใจมาก ค่ะ หลังแต่งงาน งามจะไปช่วยเขาดูแลร้านอาหาร ลูกค้าเยอะมาก คุณรังสรรค์ทำคนเดียวไม่ไหว ดีแล้วจ้า ช่วยๆกันทำงาน ไปเฝ้าเองแบบนี้รับรองว่าสาวๆไม่กล้าจีบเจ้าของร้านแน่นอน กล้าก็ลองดูสิคะ จะตบไม่เลี้ยงเลย งามตาบอกทำให้พี่สาวอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ทางด้านคุณนาลากับป้าโสภาก็กำลังเที่ยวรอบโลกกันสองคน ดำให้เงินไปคนละ5 ล้านบาทสำหรับเที่ยวรอบโลก ป้าโสภากับคุณนาลากลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด เธอว่าหนุ่มๆพวกนั้นเขามองเราไหม บ้า แก่ๆอย่างเราใครจะมอง ใครแก่ ฉันไม่แก่เหมือนเธอนะโสภา ฉันยังสาวๆอยู่ ลูกๆก็โตกันหมดแล้ว ฉันว่าเรามองหาหนุ่มๆของเราเอาไว้บ้างดีไหม สามีของฉันน่ะก็ตายไปหลายปีละ น่าเกลียดจังเธอ มาพูดเรื่องหนุ่มๆอะไรตอนนี้ โอ้ยน่าเกลียดอะไรจ๊ะโสภา ไม่น่าเกลียดหรอก เราไปว่ายน้ำกันตรงนั้นดีไหม หนุ่มๆเยอะดี โอเค ไปเลยจ้ะ ว่าแล้วสองสาววัยเกินครึ่งร้อย ก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ที่สุดแล้วทุกคนก็มีความสุขแฮปปี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับอีดำตับเป็ดตอนนี้ค่ะ ในที่สุดแล้วก็ถึงตอนอวสานนะคะ พี่ตั๊กตัดสินใจไม่ให้ดำขาว เพราะอยากให้น้องๆไม่ตัดสินไม่มองกันที่หน้าตานะคะ ให้มองกันที่จิตใจค่ะ คนดำไม่ใช่ว่าไม่สวยและคนขาวไม่ใช่คนที่โดดเด่นนะคะ เราทุกคนต่างก็มีความโดดเด่นเป็นของตัวเองค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า น้องๆคนไหนที่ผิวคล้ำไม่ต้องไปสนใจนะคะ คนผิวคล้ำก็สวยได้จ้า